ทีนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่า 3 กันบ้างนะคะ ซึ่งเราสามารถจัดให้มันอยู่ในรูปแบบได้หลายรูปแบบเลยทีเดียวนะคะ มีทั้ง 1 จัดให้อยู่ในรูปของผลต่างของกำลังสอง 2 จัดให้อยู่ในรูปของผลต่างของกำลังสองสมบูรณ์ 3 จัดให้อยู่ในรูปผลบวกของกำลังสามหรือผลต่างของกำลังสาม แล้วก็ 4 แนวคิดจากการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2นั่นเอง ซึ่งก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องต่างๆนี้นะคะ ครูจะมาทวนให้ก่อน ก็คือในรูปของผลต่างกำลังสองมันเป็นยังไง แล้วมันสามารถแยกออกมาได้เป็นยังไงนะคะ เรามาดูกันเลยตัวอย่างที่ 1 จงแยกตัวประกอบของ x กำลังสองลบ36เห็นไหมมันเป็นผลต่างใช่ไหม เราสามารถแยกตัวประกอบออกมาได้ 36 เราทำยังไงให้มันเป็นกำลังสอง ก็คือเราต้องรู้แล้วว่าอะไร2ตัวคูณกัน แล้วมัน คูณกัน2ครั้งแล้วมันได้36 มันก็คือ6ใช่ไหม ทีนี้เราก็แยกออกมาแล้วได้เป็น x กำลังสองลบ6กำลังสอง ซึ่งมันเป็นรูปแบบนี้ เราก็สามารถแยก2วงเล็บได้เป็น x ลบ6คูณกับ x บวก6นั่นเอง มันก็จะอยู่ในรูปแบบของพจน์หน้ากำลังสองลบพจน์หลังกำลังสองจะได้เท่ากับพจน์หน้าลบพจน์หลังคูณกับพจน์หน้าบวกพจน์หลังนั่นเอง ตัวอย่างที่2นะคะ จงแยกตัวประกอบของ 36x กำลังสองลบ121 ก็เหมือนกันเลย เราต้องรู้แล้วว่าอะไรคูณกัน2ครั้งแล้ว ได้36 แล้วก็ที่เป็นตัวเลขเดียวกันนะ แล้วก็อะไรคูณกัน2ครั้ง แล้วได้121 มันก็คือ6กับ11ใช่ไหม ทีนี้เราก็สามารถแยกออกมาให้มันทำให้มันอยู่ในรูปกำลังสองทั้งสองข้างได้แล้ว ก็จะเป็น 6x ทั้งหมดยกกำลังสองลบกับ 11 ทั้งหมดยกกำลังสอง ทีนี้เป็นกำลังสองทั้งสองพจน์แล้ว พจน์หน้าและพจน์หลังเนี่ยเป็นกำลังสองแล้ว เราก็สามารถแยกสองวงเล็บได้ เราก็จะแยกได้เป็น 6x ลบ11 คูณกับ 6x บวก11 นั่นเองนะคะ มันก็อยู่ในรูปแบบเหมือนเดิมเลย ก็คือพจน์หน้ากำลังสองลบพจน์หลังกำลังสองจะได้เท่ากับพจน์หน้าลบพจน์หลังคูณกับพจน์หน้าบวกพจน์หลังนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มเรียนกันเลยในแบบของการจัดให้อยู่ในรูปของผลต่างของกำลังสองนั่นเอง ตัวอย่างที่1นะคะ จงแยกตัวประกอบ x กำลัง4ลบ256 อันนี้เราก็ต้องทำให้มันเป็นกำลังสองก่อน x กำลัง4เนี่ยเราทำให้มันเป็นกำลังสองได้ก็คือ x กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองไง มันก็จะเป็นกำลังสองใช่ไหม อีกฝั่งหนึ่งก็คือพจน์หลังเนี่ยมันเป็น256 เราต้อง รู้แล้วว่าอะไรคูณกัน2ครั้ง ตัวเลขเดียวกันคูณกัน2ครั้งแล้วมันได้256 มันก็คือ16ยกกำลังสองใช่ไหม16คูณ16นั่นเอง ทีนี้เราเห็นแล้วพจน์หน้าและพจน์หลังอ่ะมันยกกำลังสองเหมือนกัน ทีนี้เราสามารถแยกสองวงเล็บได้ มันก็คือ ผลต่างเห็นไหมคือถ้ามันเป็นลบเนี่ยเราสามารถแยกสองวงเล็บได้ เราก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก16คูณกับ x กำลังสองลบ16นั่นเอง พจน์หน้าบวกพจน์หลังคูณกับพจน์หลังพจน์หน้าลบพจน์หลังนั่นเองนะคะทีนี้อันเป็นบวก x กำลังสองบวก16เนี่ยมันไม่สามารถแยกได้แล้วใช่ไหมเราก็ดึงมาเขียนเลยทีนี้อันหลังเนี่ยมันยังเป็นลบอยู่มันสามารถแยกได้อีก ทีนี้ x กำลังสองลบ16เราต้องรู้แล้วว่าอะไรคูณกัน ตัวเลขเดียวกันคูณกัน2ครั้ง ตัวเลขเดียวกันคูณกันแล้วได้16ก็คือ4ใช่ไหม ทีนี้เราก็สามารถแยกได้แล้วเป็นหน้าบวก4ใช่ไหม x บวก4คูณกับ x ลบ4นั่นเองมันก็คือพจน์หน้า บวกพจน์หลัง คูณกับพจน์หน้าลบพจน์หลังนั่นเองนะคะ เหมือนตัวอย่างที่ครู อธิบายไปก่อนหน้านี้นั่นเอง ตัวอย่างที่2เลยก็จะเป็นจงแยกตัวประกอบของ 16x กำลัง4ลบ81 16x กำลัง4เราทำให้มันเป็นกำลัง2ก็คือจะได้ในรูปแบบ 4x กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง2เห็นไหมถ้าเราแจกแจง2ตัวเนี้ยเข้าไปในวงเล็บเราก็จะได้เป็น4ยกกำลัง2ก็จะเป็น16ใช่ไหม2แจกแจงเข้าไปใน2ตัวนี้ก็จะเป็น x กำลัง4ใช่ไหมมันก็เป็น 16x ยกกำลัง4มันมีค่าเท่ากันเพียงแค่เราทำให้มันเป็นกำลังสองนั่นเองนะคะส่วนอีกอันหนึ่งนะคะอันนี้ครูขอแก้เป็น81นะคะขออภัยด้วยนะคะเป็น81นะคะตรงนี้ จากอันนี้นะคะ81 9คูณ9มันก็ได้81ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็จะเป็น9ยกกำลังสองเห็นแล้วใช่ไหมว่าพจน์หน้าพจน์หลังเป็นกำลังสองทั้งคู่เราสามารถแยกได้เป็นพจน์หน้าบวกพจน์หลังคูณกับพจน์หน้าลบพจน์หลังนั่นเองก็จะได้ในรูปแบบนี้เสร็จแล้วจากบรรทัดนี้นะคะเราก็ดึงพจน์หน้าลงมาเลยเป็น 4x ยกกำลังสองบวก9คูณกับ พจน์หลังก็คือ มันสามารถแยกได้อีกเพราะมันเป็นลบใช่ไหมมันสามารถแยกได้อีกแต่ว่าเรายังไม่แยกเพราะว่าเราจะทำให้มันเป็นค่าที่ต่ำกว่านี้เราสามารถทำให้มันต่ำกว่านี้ก็คือ4ทำให้มันเป็น2ได้ก็คือ เป็น เพราะว่าอันนี้มันเป็นแค่แบบว่า x ยกกำลังสองอย่างเดียวใช่ไหมมันยังไม่เป็นกำลังสองทั้งสองตัวทั้งสองพจน์ใช่ไหม เราก็เลยทำให้มันเป็นกำลังสองทั้งสองพจน์ก่อนเราก็จะได้เป็น 2x ทั้งหมดยกกำลังสองลบกับ3ยกกำลังสองนั่นเองเพราะ3ยกกำลังสองมันก็คือ9ใช่ไหม 2x ยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ยมันก็คือ 4x กำลังสองนั่นเอง เราก็จะได้ในรูปแบบของบรรทัดที่3นี้ใช่ไหมจากบรรทัดนี้แล้วนะคะเราก็ดึงมาเลยดึงข้างหน้ามาเพราะมันแยกไม่ได้แล้วใช่ไหมเป็น 4x กำลังสองบวก9คูณกับ อีกอันหนึ่ง เราสามารถแยกได้แหละเป็นพจน์หน้าบวกพจน์หลัง คูณกับพจน์หน้าลบพจน์หลังนั่นเองก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะครูมีใบงานการบ้านนะคะให้นักเรียนไปทำใบงานที่6เรื่องของการแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่า3ที่สามารถจัดให้อยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองได้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะไปเรียนต่อในเรื่องของอันนี้กันเลย กะพิจารณาก่อนว่าการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2ต่อไปนี้นะคะ ข้อที่1 x กำลัง2บวก 10x บวก2มันก็คือการแยกตัวประกอบเราจะแยกได้เป็น x บวก5กับคูณกับ x บวก5หรือเขียนให้อยู่ในรูป x บวก5ทั้งหมดยกกำลัง2ก็ได้ใช่ไหม อันนี้ขอแก้ไขเป็นเลข5นะคะลูกเป็น25นะคะตรงนี้เป็น25นะคะ ข้อที่2 x กำลัง2ลบ 22x บวก121มันก็แยกได้เป็นเท่ากับ x ลบ11คูณกับ x ลบ11เราสามารถเขียนให้มันอยู่ในรูปทั้งหมดยกกำลังสองได้เพราะว่า2วงเล็บเนี่ยมันค่าเดียวกันเราสามารถเขียนรวบให้มันอยู่ในค่า ในวงเล็บเดียวกันได้โดยการใช้เลขยกกำลังเอามาช่วยใช่ไหม ทีนี้ข้อที่3 4x กำลังสองบวก 20x บวก25ก็จะได้เท่ากับ 2x บวก5คูณกับ 2x บวก5ก็เหมือนกันใช่ไหมเราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทั้งหมดยกกำลังสองได้เขียนรวบกันได้เลย นะคะ ทีนี้เรามาดู ในรูปแบบที่มันจัดให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์กันบ้างนะคะเรามาดูตัวอย่างข้อแรกกันเลย จงแยกตัวประกอบของ x กำลัง4ลบ 8x กำลัง2บวก16วิธีทำนะคะเราก็ต้องทำให้มันเป็นกำลังสองก่อนใช่ไหม ทีนี้ทำยังไง x กำลัง4เราทำให้เป็นกำลังสองก็คือ x กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองใช่ไหม ลบกับ ตัวนี้ 8x กำลังสอง 8x กำลังสองเราทำยังไงดี นักเรียนจำสูตรที่เราใช้กันได้ไหมเอ่ยสูตรที่เราใช้ก็คือ หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง อันนี้แหละใช้สูตรนั้นเลยนะคะก็จะเป็น หน้าก็คือ x กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเองหน้ามันคือแค่ x กำลังสองใช่ไหม ลบสองหน้าก็คือ x กำลังสอง หลังก็คือ4บวกกับ4กำลังสองนั่นเองนะคะทีนี้จากอันนี้เราสามารถเวลาเราคูณเข้าไปแล้วเราก็จะสามารถรวบได้เป็น x กำลังสองลบ4ทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเองนะคะ ทีนี้ เราก็จากบรรทัดนี้เราก็สามารถแยกตัวประกอบได้อีกใช่ไหมเพราะมันเป็นลบเราก็แยกได้อีกเป็นพจน์หน้าบวก หลัง คูณกับพจน์หน้าลบหลังซึ่งหลังตัวนี้เราต้องทำให้มันเป็นย่อยจากของตัวนี้ใช่ไหม อะไรคูณกัน2ครั้งเราได้4ก็คือ2นั่นเองใช่ไหมเราต้องใส่เป็น2ทีนี้เราก็ใส่เลยทั้งหมดกำลังสอง ทีนี้เราก็สามารถทั้งหมดยกกำลังสองแสดงว่า ถ้าเราแจกแจงเข้าไปข้างในมันก็จะเป็น x บวก2ทั้งหมดยกกำลัง2คูณกับ x ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2นะคะมันก็จะอยู่ในรูปแบบนี้ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่ 4 จงแยกตัวประกอบของ 49x กำลัง4บวก 70x กำลัง2บวกด้วย 25 วิธีทำก็เหมือนกัน ก็จะใช้เลย จากอันนี้เราก็จะได้แบบเป็น 7x กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง2บวก 2x 2คูณ 7x กำลัง2คูณกับ 5 บวกกับ 5กำลัง2เราก็จะได้เท่ากับ 7x กำลัง2บวก5ทั้งหมดยกกำลัง2นั่นเองนะคะ ทีนี้ตรงนี้มันเป็นบวกแล้วเราไม่สามารถที่จะแยกมันออกมาได้แล้วใช่ไหมเราก็สิ้นสุดแค่นี้นั่นเองนะคะ ครูก็มีการบ้านเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบงานที่ 7 นะคะ ในเรื่องของการแยกตัวประกอบของพหุนาม ที่มีดีกรีสูงกว่า 3 ที่สามารถจัดให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ ครูขอจบคลิปนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวนักเรียนก็ไปเรียนอีกคลิปหนึ่งเลยนะคะ